มันเหมือนกับว่าเราเราผิดแล้วเราก็ ไม่ต้องไม่ต้องไปต่อความยาวสาวความยืด จ้าจ้าไปอะไรเงี้ยอะไรที่ป้าเงียบอะไรป้าจะเงียบ ป้าเป็นคนที่ ไม่ชมตัวเองนะเนี่ยเป็นคนที่ชอบดุ ชอบดุแต่ไม่ชอบตี ดุนะดุเสียงดังนะลุงก็ดุเสียงดังแต่ถ้าป้าป้าอยู่กับลุงเนี่ยตั้งแต่อยู่กันมานะ อ่าเวลาลุงดุลุงอะไรป้าจะแบบถอนหายใจยุบหนอพองหนอเสร็จแล้วก็จะ ก็ถอนหายใจอย่างเงี้ยป้าก็จะเดินไปนั่นไปนี่ไงก็หาย แต่ลุงอ่ะเวลาโกรธอะไรก็ตามนะตั้งแต่อยู่กันมา มันก็โกรธกันเปี้ยงปังเปี้ยงปังอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยตีกันนะ ก็จะพอเวลากินข้าวเนี่ย จะต้อง มากันครบสี่คนนะลูกนั่งกินข้าวแต่โกรธกันแค่ไหนก็ตามเรากินข้าวกับลูก
อืม
ก่อนก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้นะ
ปกติ
ต้องมาโอมน้ำมนต์มากินข้าว ถ้าพ่อกับแม่นี่สมมติว่างอนกันอยู่โกรธกันอยู่เนี่ย ถ้าลูกมานั่งปั๊บแล้วเราก็ต้องมานั่งแล้วก็กินข้าวไปพอกินลงไปแล้วมันก็เหมือนกับถ้าเวลาโกรธกันจะมีก้อนใหญ่ๆตรงนี้มันก็กินข้าวกลืนลงไปแล้วปั๊บแล้วก็หายโกรธกันแล้วก็คุยกันปกติ
ตามตัวจำเลยมีแต่เกลื่อน เสื้อผ้าใส่ ไม่ซ้ำ เพราะว่าอะไรได้ใหม่ได้ใหม่ก็เลยเห่อของใหม่ ของเก่ามักจะไม่ค่อยมีค่าสำหรับจำเลยเท่าไหร่ ถ้าว่าพูดผิดอ่ะให้ยูทูบเบอร์ไปถ่ายให้ดูซิ ตามแขนตามหลังเนี่ย มีแต่เกลื่อน คุณไม่ได้รักษาแม้กระทั่งตัวคุณเอง การสร้างภาพอะทำยังไงมันก็ทำได้ ต้องยอมรับนะ ว่าเมียของคุณนี่ทนสุดๆเมียของคุณเนี่ยที่พระอาจารย์เคยมาลงคลิปให้อะ ที่เคยมายกย่องว่าเป็นผู้หญิงแกร่ง แกร่งที่ทนอยู่กับผู้ชายประเภทนี้ได้อะ ทะเลาะกันทุกวัน ต่อหน้าพระหน้าเจ้า คุณก็ทะเลาะ ส้นตีนเนี่ย มันถนัดใช่ไหม มันถนัดใช่ไหมไอ้เรื่องส้นตีนเนี่ย แต่คงมีคนคนเดียวที่ทนส้นตีนคุณได้นะ คือคนที่อยู่ข้างคุณนะ คุณรักษาคนคนนี้ไว้ให้ดีเถอะ เพราะว่าดวงของคุณปีนี้ เขาอาจจะโดนส้นตีนได้